ครับสถานที่เดิมครับมื้อนี้ มื้อนี้มาแบบฝนบ่ตกครับ ตรงข้ามไทยน้ำทิพย์ ผู้หูขาดผู้หนึ่ง ถ่ายไว้ซุมื้อซุมื้อ กินก็สิได้รู้ว่ากินแต่ร้านเก่า <laughs> มื้อนี้เพิ่นพาไปกินผัด ผัดเผ็ดหนูเด้มื้อนี้ฟาร์มหนู ฟาร์มหนูฟาร์มหอย
ผู้ใดเฮ็ดฟาร์มหมู
เอ่อนี่อยู่บ้านเปื่อยนี่แหม เอ่อเพิ่นได้เพิ่นไปขึ้นบ้านใหม่เปิดฟาร์มก็ชวนไปก็เลยบ่ได้เมียบ้านว่ากินข้าวแล้วสิไป ไปเล่นอยู่ นี่ผักใบบักกอกครับ ของแซ่บผักหลายๆมื้อนี้ ลาบปลา กินลาบปลาเพราะว่ามีผักหลายประมาณสองคนจั่งซี้มีต้มครับ จากสวนบ่ครับเนี่ย
แม่นเพิ่งเก็บมา
โอ้สดๆจากสวน
เก็บมายามเช้านี่
ย้อนแสงแหน่ครับมื้อนี้ เหมือนเดิมครับมาตะเว็นมื้อนี้ มาตะเว็นไก่หลาย ต้มปลา เออต้มไก่มื้อนี้สั่งต้มไก่ไปไปฝากพี่น้อง ตามเคยครับไก่สูตรเด็ด ต้มไก่ ลาบเป็ด มื้อนี้กินลาบปลาครับมื้อนี้ สูตรเด็ด คนใหม่ๆ เพิ่นบ่ได้แวะมาเอาไปกินศรีสะเกษติ
บ่
โอ้ฟ้าวแรงเออ
เย่ เย่อุตส่าห์สั่งว่าวันศุกร์ให้มาอั่น
โอ้เอาต้มหัวปลา
ต้มก้างให้เอาหมอเอาหมอมานำเย่ว่าจั่งซี้
โอ้ โอ้
ครับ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 ว่าซั่น
<laughs> ไอ้นั่นเพิ่นฟ้าวไปกินเนื้อย่าง <laughs> ต้มไอ้หัวก้างปลาหัวปลาว่าติ
แม่น
ที่เด็ดเลยแม่นบ่ครับ
มันแซ่บ
ไอ้ตากแดดบ่หรือสดๆโอ้บ่คือต้มโคล้งเนาะ
สดสดนี่ล่ะ
หมูต้มโคล้งเขาสิทอดก่อนเนาะอันนี้ต้มสดเลย มาครับผม เมนูเด็ด เรียบร้อยครับ โอ้ ผักหลายๆแบบนี้ล่ะครับ ขนานแท้ครับลาบปลา ข้าวเหนียว
นี่ลืมผักอีตู่
โอ้ บ่เป็นหยังครับ แซ่บคือเก่า นี่ครับสามอย่างนี่ ของคู่กัน มาครับมา อืม รสเด็ดรสเด็ด มาครับกินข้าวนำกัน
นี่ใส่บักนาวบ่
ฮะ
นี่ไปใส่บักนาวบ่
เอาแจ่วก็ได้ส่งส่งส่งบ่ส่งบ่ส้มแหม
พี่เห็นลืมนี่ล่ะ
แม่นอยู่รสคือรสชาติบ่คือเก่าเนาะว่ะ เอาแจ่วเอาแจ่วก็ได้ ย้านแม่นอยู่ มีแจ่วครับบัดนี้ ใบบักกอก ยอดบักกอกของแซ่บ ผักเต็มจานครับ สมุนไพรหลายๆ ตอนปลาใหญ่ๆครับอืม อืมแจ่วจบครับ บาดเทื่อนี้ อืม ข้าวเหนียวใส่นำแหน่เด้อครับยี่สิบบาท ห่าลืม ไปหาถือไปเลย